นี้มาพบกับแอดมินกับ TFEX เลยนะ เพราะว่ามันจะมีข่าวอะ เรื่องของภาษีทรัมป์อะ ของเราอะได้ที่ 19% นะ เพราะจำได้ว่าแอดมินเคยทำนายไว้อะที่ มันน่าจะลงประมาณหาร2ใช่ไหมจาก36อะแอดมินทำนายไว้18อะ ประมาณ18นะ อันนี้19ก็โอเค หรือว่าแอดมินทายผิดแต่ผิด 1% นะหรือว่าใกล้เคียงกัน ก็ไม่มีอะไรมากอันนั้นอะแต่ปัญหาก็คือว่าข่าวดีออกมาเนี่ย แต่มาดูดิ เนี่ย วันสุดท้ายเนี่ยลงเนี่ยวันนี้วันศุกร์นะเห็นปะลงแท่งใหญ่ด้วย แท่งใหญ่ด้วยเห็นไหมเปิดเหมือนจะเปิดดีนะกระโดดขึ้นแล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่ ทำจุดสูงสุดใหม่ด้วยแล้วก็ทำเสร็จปุ๊บ ก็ทิ้งเลยทิ้งลงมาเยอะเลยนะ เนี่ยจากแทนที่จะบวกไป พอสมควรอ่ะก็คือกลายเป็นลบ 2% เลย เดี๋ยวให้ดูเป็นกราฟอะไรดีวะเดี๋ยวแป๊บนึง กราฟราย day จะไม่ตอบโจทย์นะ ราย30นาทีแล้วกัน เนี่ยอาจจะราย30นาทีอาจจะเห็นชัดเลยนะเห็นปะ เปิดกระโดดนี่แท่งนี้คือเช้านะแล้วก็หลังจากกระโดดเสร็จก็ไล่ลงมา อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า sell on fact นะเพราะว่าแอดมินก็ตังหงิดอยู่แล้วเพราะคิดว่ามีโอกาสที่จะ sell on fact ได้มีตังหงิดอยู่แต่ว่าแอดมินไม่ได้ทำคลิปไม่ได้อะไรไง ก็เพราะว่าไม่ได้สนใจอะไรมากเพราะว่ามันกำไรเยอะแล้วอ่ะ ตอนนี้แอดมินก็เลย ปิดสถานะไปอ่ะตรงบริเวณไหนนะประมาณตรงเนี้ย ปิดไปเหลือ400สัญญานะบริเวณตรงเนี้ยปิดไปแล้ว แล้วก็มาลงต่อก็ช่างมันแต่ว่าเผอิญลงมาต่อมันก็มีข่าวสงครามทรัมป์มีอะไรเงี้ยทรัมป์จะเปิดสงครามกับรัสเซียนะแต่ก็คงไม่ได้อะไรเยอะหรอก ก็คง แค่แบบ ไม่เอาจริงหรอกแค่ขู่ๆไปงั้นอ่ะอาจจะเอาเรือดำน้ำมาจัดจ่อแต่ความจริงเขาก็มีแผนอะไรของเขาแต่เขาไม่รบหรอกเพราะดูสไตล์ทรัมป์อ่ะไม่ได้เป็นคนรบ ไม่เป็นคนกระหายสงครามเขาไม่ได้เป็นคนกระหายสงครามแต่เขามียุทธวิธีในการเจรจามีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะ ก็เนี่ยถามว่าทำไมมันเกิดแบบนี้ได้แล้วมันจะลงต่อไหมอะไรอย่างเงี้ย <coughs> สำหรับเรื่องของการ sell on fact นะมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าที่ผ่านมา หุ้นไทยมันมีข่าวลือไงว่า เนี่ย มีข่าวลือมานานแล้วอะเนี่ยตั้งแต่ช่วงไหนอะเนี่ยก่อนนานด้วยนี่มันรายเดี๋ยวไปดูราย day ดีกว่า daily เห็นป่ะเนี่ยช่วงที่มันขึ้นมาตรงเนี้ย มันมีข่าวลือไงว่าเราจะได้ เหมือนจะมีคนรู้วงในว่าเราจะได้ดีลภาษีที่ 19% อ่ะเนี่ย ถ้าดูจากกราฟอ่ะมันรู้เลยนะว่าเนี่ยเรารู้ก่อนล่วงหน้าข่าวรู้ก่อนเห็นป่ะเนี่ยฝรั่งน่าจะรู้ก่อนอ่ะเนี่ย720อ่ะมันไล่ขึ้นมาถึง800อ่ะภายในแป๊บเดียวเลยอันนี้คือเรียกว่าข่าวลือนะแล้วพอข่าวลือเป็นจริงมันก็ทิ้งลงมาอะไรเงี้ยเป็นไปได้ถ้าเกิดสมมติว่า หุ้นมันขึ้นมาก่อนแล้วอ่ะก่อนที่ข่าวจะออกอ่ะอาจจะ sell on fact ก็ได้เป็นไปได้เลยเพราะว่า หลายๆครั้งนะที่งบการเงินของประเทศไทยอ่ะหุ้นใหญ่ๆอ่ะออกแล้วมันก็ทิ้งดิ่งลงมามีหลายครั้งเลย คือมัน sell on fact มีอยู่เสมอนะในตลาดหุ้นตลาด TFEX อ่ะมีอยู่เสมอแล้วถามว่ามันจะเลวร้ายขนาดนั้นไหมมันก็แค่แดงแท่งเดียวเองก็คือแอดมินว่า sell on fact อ่ะคือเหมือนกับเราเป็นรายสมมติไม่ให้มองภาพนี้นะเราเป็นรายใหญ่ เรารู้ข่าวก่อนเราก็ซื้อก่อน แล้วก็พอข่าวออกเราต้องขายตอนที่ข่าวมันออกเพราะอะไรป่ะขายง่ายที่สุดเพราะว่าคนมันเพราะว่า volume ตรงนั้นจะเยอะสุดเพราะว่าคนมันมีข่าวดีอ่ะคนก็ ตัดสินใจจะซื้อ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 เราเป็นรายใหญ่ไงเราจะออกของอ่ะของเราเยอะไงเราก็ต้องออกตอนที่มีตอนที่แบบคนมาซื้อมันจะได้ออกของง่าย ลองคิดในมุมกลับดิ รายใหญ่เขาออกของอ่ะเขาซื้อตรงนี้เขามาทำอะไรตรงนี้ แล้วไม้ใหญ่ๆมันก็เลยลงเยอะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากถามว่าจากนี้ไปอ่ะมันจะลงต่อไหมอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะลงต้องดูอ่ะลง 2-3 แท่งแล้วก็ขึ้นต่อได้ไม่เป็นไรแอดมินว่ายังขึ้นได้ต่อเพราะว่า 19% ถือว่าเป็น ภาษีที่ดีแล้วก็ sell on fact อ่ะมันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับอนาคตของตลาดหุ้นเท่าไหร่หรอกมันก็แค่เป็นแรงขายจากรายใหญ่ลงมาอะไรเงี้ย จากนี้ไปหุ้นจะขึ้นหรือจะลงได้มันขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลายๆอย่างอ่ะเศรษฐกิจสังคมการเมือง GDP ลดดอกเบี้ยอะไรเงี้ยมากกว่า เนี่ย แล้วดูแล้วแนวโน้มเศรษฐกิจของไทยก็ผ่านพ้นจากจุดต่ำสุดมาแล้วนะมันคงไม่ได้แย่อะไรไปกว่านี้ละเนี่ยอาจจะย่อมาได้อีกวันจันทร์ก็ย่อได้วันอังคารก็ย่อได้ 2-3 แท่งแล้วก็ขึ้นไปต่อ มันก็อย่างเงี้ยแหละหุ้นมันก็ต้องทำแดงๆบ้างจะมาเขียวอะไรเนี่ยเขียวกี่วันติดอ่ะ1 2 3 4 5 6 6วันติดแล้วก็ให้มันแดงบ้าง เนี่ยเห็นไหมแดงบ้างสัก 2-3 วันแล้วก็ขึ้นมาใหม่อ่ะมันจะสวยกว่าเดี๋ยวแอดมินก็ตามซื้อใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรเพราะในนี้แอดมินจาก800สัญญาปิดเหลือ400สัญญาแล้วเดี๋ยวค่อยตามซื้อใหม่ พูดให้ฟังนะว่ามันเป็น sell on fact แต่ไม่ต้องไปกลัวมันเพราะว่า sell on fact มันก็อย่างนี้แหละบางทีเขาก็เล่นบางทีเขาก็ไม่เล่นบางทีก็ไล่ขึ้นต่อเลยก็มีถ้าเกิดมันแล้วแต่เคสอ่ะมันไม่เหมือนกันอ่ะแต่นี้คือมันเหมือนว่าเขาเอา sell on fact อ่ะบางคน รายใหญ่ซื้อซื้อซื้อเขาไม่ขายก็มีนะเขาเลื่อนข่าวดีออกเขาก็ไล่ต่อก็มีนะไม่แน่นะถึงบอกว่าอย่าไปเอาอะไรมาก อย่าไปคิดอะไรมากแค่นี้แหละตัดคลิปก่อน